สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวอัปเดตสกุชชี่เพิ่มเติมนะคะ ก็อย่างแรกนะนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อหรือว่าขอดูรูปสินค้าสามารถทักไปได้ทางไลน์นะคะ อันนี้จะเป็น ID LINE ทั้งหมด ห้า ไลน์แล้วก็จะมี ไอ จี ไว้ดูรูปสินค้าได้แบบคร่าวๆด้วยนะคะ นี่นะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ถ้าใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดเราก็เขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ ก็คลิกดูได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวที่ราคา สิบสอง บาทนะคะ เพราะว่ามินิก็จะเป็นแบบเดิม ใครสนใจเพิ่มเติมสามารถทักไปสอบถามดูรูปได้ทางไลน์นะคะ อย่างแรก สิบสอง บาทนะคะ จะเป็นแบบแพนเค้กกระต่ายนะ มีหลายหน้าหลายสีนะคะ สิบสอง บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเห็ดจิ๋วนะคะ อันนี้จะมี สาม สีเป็นสีฟ้านะคะ สีชมพูแล้วก็สีส้มหรือว่าน้ำตาลนะคะ ก็ทุกชิ้นจะมีสติกเกอร์นะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทเหมือนกันนะ เห็ดจิ๋วนะคะ ไข่สีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะมีหลายหน้าเลยนะ นุ่ม slow มากนะคะ ราคา สิบสอง บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบขนมปังหมานะคะ สิบสอง บาท ลูกท้อสีขาวไซส์เล็กนะคะ ไอติมโคนวิปครีมนะคะ ก็จะเป็นแบบไซส์เล็กเวลาสั่งระบุราคาด้วยนะคะ สิบสอง บาท อันนี้ก็จะเป็นแบบมินิแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ราคา สิบสอง บาทเหมือนกันนะ ตัวนี้นุ่ม slow มากนะคะ น่ารักมากเลย ราคาก็ชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบหัวหมี bed doll นะคะ หัวหมี สิบสอง บาท มันจะนุ่มๆนะคะ ไซส์ก็จะใหญ่กว่ามินินะคะ ใหญ่กว่ามินิเยอะเลยนะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบสตรอเบอรี่ไซส์เล็กนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ สิบสาม บาทนะ ก็ จะมีเป็นสีแดง อันนี้สีแดงเหลือน้อยแล้วนะคะ จะมีสีชมพูนะ เนื้อดีมากนะคะ เนื้อมันจะนุ่มนะ slow นะคะ ราคาชิ้นละ สิบสาม บาทนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ไซส์เล็กค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาท จะเป็นพวกไซส์ medium นะคะ อย่างแรกจะเป็น medium bun อีโมจินะคะ ก็จะมีหลายหน้านะคะ เป็นพวกหน้าอีโมจิ ยี่สิบ บาท แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบไอติมซันนี่นะคะ จะเป็นแบบไซส์เล็กนะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ ราคา ยี่สิบ บาท แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบซาลาเปาอีโมจินะคะ มีหลายหน้าหลายสีเป็นพวกหน้าอีโมจินะคะ ยี่สิบ บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นแบบซาลาเปาอีโมจิแบบสีขาวนะคะ คุกกี้หมานะ slow มากนะคะ ยี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบน่องไก่ทอดนะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาท เหมือนของจริงมากนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายไซส์เล็กนะคะอันนี้เวลาสั่งระบุราคาด้วยนะคะ เป็นแบบ ยี่สิบห้า บาทนะ เฟรนช์ฟรายยี่สิบห้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบมาการอง อันนี้เวลาสั่งระบุราคาด้วยเหมือนกันนะคะ ราคา สามสิบ บาท มีหลายสีเลย จะมีสีเหลืองนะคะ สีเขียว สีน้ำตาล สีชมพู แล้วก็อันนี้เป็นสีม่วงด้วย ไซส์มันก็จะไซส์ใหญ่ประมาณนี้นะคะ ประมาณฝ่ามือนะ ราคาชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ slow ค่ะ จะเป็นแบบมาการองไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็เพิ่มเติม สิบสอง บาทนะคะ จะมีเป็นแบบ yamroll คิตตี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็มีหลายสีมากเหมือนกันนะคะ ต่อมาโมนินะคะ อันนี้ก็ราคาพิเศษนะคะ เพราะว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ก็สำหรับการสั่งซื้อ ห้ากล่องนะคะ เหลือ ห้ากล่อง หนึ่งร้อย บาท ก็จะตกกล่องละ ยี่สิบ บาทนะคะ ด้านในกล่องก็จะมีเป็นแบบกระดาษให้แบบนี้นะคะ เป็นแบบว่ามีแบบไหนบ้าง แล้วก็ด้านในก็จะเป็นแบบตัวโมนิโมนินะคะ ราคาก็ ห้า ชิ้น หนึ่งร้อย บาทนะคะ พิเศษเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นแบบ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ก็จะมีเป็นแบบไอติมการ์ตูนนะคะ แบบแรกจะเป็นแบบลายสีดำแบบแบนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบการ์ตูนลิงนะคะ ยี่สิบห้า บาทนะ ข้าวโพดนะคะ อันนี้เวลาสั่งระบุราคาด้วยค่ะ ยี่สิบห้า บาท มีหลายหน้ามากนะคะ ไอติมถ้วยฟูสีขาวนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแบบไซส์เล็กไซส์ยี่สิบห้า บาทนะ อันนี้น่ารักมากนะคะ ชิ้นใหญ่ ขวดนมราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้ก็มีหลายสีเหมือนกันค่ะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็เริ่มที่แบบแรกนะคะ จะเป็นพีชขาวไซส์จัมโบ้นะคะ ชิ้นใหญ่นุ่ม slow มาก สามสิบห้า บาท สามชิ้นร้อยค่ะ ไอติมสายไหมนะคะ ชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้จะมีสองสีจะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย บาทนะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบกล้วย สามสิบห้า บาทนะ เวลาสั่งระบุราคาด้วยนะคะ นุ่ม slow มากนะ เมลอนเฮดบันคูมะแบบ สามสิบห้า บาท อันนี้เวลาสั่งระบุราคาด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบสีสายรุ้งกาแล็กซี่ประมาณนี้นะ โลซานิโอจัมโบ้นะคะ ก็จะเป็นพวกหน้าของซานิโอนะคะ จะมีหลายสีเลยนะ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อยนะคะ หัวมีเบดดอแบบจัมโบ้นะคะ อันนี้เวลาสั่งระบุราคาด้วยนะ สามสิบห้า บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแตงโมชิ้นนะคะ เป็นชิ้นแบบนี้ สตรอเบอรี่ สามสิบห้า บาทนะคะ อันนี้เวลาสั่งระบุราคาด้วยนะ มีสองสีนะคะ จะเป็นสีแดงแล้วก็สีชมพูค่ะ ไอติมโคนจัมโบ้นะคะ อุ้งเท้าแมวจัมโบ้นะ ชิ้นใหญ่มาก เต่าจัมโบ้ค่ะ แล้วก็ด้านบนอันนี้จะเป็นแบบจัมโบ้บันอีโมจินะคะ แล้วก็มีเป็นแบบจัมโบ้บันหน้าเต่าทองด้วย พวกจัมโบ้บันแนะนำนะคะ เพราะว่าชิ้นใหญ่แล้วก็นุ่ม slow มาก อันนี้นะคะจะเป็นแบบของราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย บาทนะ อันปังแมนนะคะ ต่อมานะ เป็นอันนี้เหมือนเนื้อขนมปังจริงมาก เนื้อดีมากนะคะ แนะนำ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบครัวซองนะคะ ครัวซองจะมีสองแบบเป็นครัวซองแบบโรยงานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโรยเกล็ดน้ำตาลนะคะ เกล็ดแป้งประมาณนี้ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ slow นะ เหมือนของจริงมาก น่ากินมากนะคะ ครัวซอง สามสิบห้า บาทค่ะ แซนด์วิชนะคะ เป็นแซนด์วิชแบบ สามสิบห้า บาทนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบกล้วย ห้าสิบ บาทนะ อันนี้เวลาสั่งระบุราคาด้วยนะคะ ก็กล้วยตัวนี้จะมีแพ็กเกจนะคะ นี่นะราคาชิ้นละห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นแบบอมยิ้มราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาท อันนี้มีแพ็กเกจนะคะ มีกลิ่นหอมนะ มีหลายสีนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพวกขนมสามสิบห้าบาทสามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ ก็แบบแรกนะคะนี้จะเป็นแบบนี้เราก็จะไม่ได้เรียกชื่อนะคะ แต่ว่าถ้าสนใจแบบไหนแคปภาพไปนะคะ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะคะ ส่วนแบบที่สองก็จะเป็นแบบคัพเค้กนะคะ แล้วก็แบบที่สามอันนี้ก็จะเป็นแบบขนมปังไส้กรอกนะคะ ส่วนแบบที่สี่อันนี้จะมีหลายชิ้นในหนึ่งถุงนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเฟรนช์ฟรายตัวนี้มีหลายสีนะคะ มีเป็นแบบพิซซ่านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์นะคะ คือตัวนี้นะคะ ถ้าสนใจแบบไหนแคปภาพไปนะคะ หรือว่าขอรูปสินค้าได้ในไลน์นะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบอันตัวอย่างนะคะสกุชชี่ทุกแบบก็จะเป็นเนื้อแบบนี้หมดเลยนะคะ คือเนื้อจะมันๆนะคะ เป็นเนื้อแบบใหม่นะ แล้วก็มีกลิ่นหอมน่ารักมากสามสิบห้าบาทสามชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้แนะนำมากๆเลยนะ เป็นพวกขนมนะคะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นพวกขนมไซส์เล็กนะคะ ก็ราคาชิ้นละยี่สิบแปดบาทนะคะสี่ชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะ ถ้าซื้อสี่ชิ้นก็จะคุ้มมากนะคะ จะตกเหลือชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อชิ้นเดียวนะคะ ก็ราคายี่สิบแปดบาท แบบแรกนะคะ จะเป็นชิ้นพิซซ่านะคะ เวลาสั่งอันนี้ระบุว่าเป็นแบบไซส์เล็กแล้วกันนะคะ แต่จริงๆมันไม่ได้เล็กมากนะคะ ไซส์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ราคาก็นะคะยี่สิบแปดบาทสี่ชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมานี้จะเป็นแบบน้ำปั่นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบป๊อปคอร์นนะ คัพเค้กสีชมพู พุดดิ้งครีมนะคะ สตรอเบอรี่ dip นะ นะคะจะเป็นแบบขนมไซส์เล็กนะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบแปดบาทสี่ชิ้นหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นโปรโมชั่นเลยนะคะ ค่ะจะเป็นพีชจัมโบ้สีชมพูนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหกสิบบาทนะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นไอติมโคนญี่ปุ่นนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะ อันนี้ก็จะมี tag ด้วยนะคะ แล้วก็อ๋ออันนี้ราคาตั้งแต่หกสิบบาทขึ้นไปนะคะ แล้วเรามีแพ็กเกจทุกชิ้นนะคะ อาจจะไม่ได้ให้ดูแพ็กเกจนะคะ ก็ไซส์จะใหญ่ประมาณนี้นะ มีแพ็กเกจนะคะ นุ่ม slow มากเนื้อดีนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นลูกบาศก์นะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาท มีแพ็กเกจนะคะ หมีบาร์นอนบนพระจันทร์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเพจบ้านหมาราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ก็อันนี้ชั้นนี้เรารีวิวแค่บางชิ้นนะคะ ส่วนชิ้นอื่นสามารถทักไปสอบถามดูรูปได้ทางไลน์นะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละเก้าสิบบาทนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นแบบโดนัทนะคะ อันนี้เก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นเมลอนเฮดบันคูมาอันนี้มีแพ็กเกจนะคะ ราคาก็เก้าสิบบาทเหมือนกันนะ เนื้อมุกนะคะ ด้านหลังมีลายเส้นของซันคิวิแลนด์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ Animal Ice Cream นะคะ ตัวนี้จะมีหลายแบบหลายหน้าเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบคร่าวๆนะคะ สนใจดูรูปได้ทางไลน์นะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละเก้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ นุ่มมากนะคะ เนื้ออันนี้นุ่มมากๆเลย แล้วก็ slow มากด้วยนะคะ แนะนำเลยน่ารักมากนะคะ Animal ไอติมเก้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบฮอทดอกขนมปังนะคะ เป็นของ Sun Kiwi Land แพ็กเกจก็จะเป็นแพ็กเกจเฉพาะมีสองสีนะคะ เป็นสีส้มแล้วก็นี้สีชมพูราคาชิ้นละเก้าสิบบาทนะคะ น่ารักมากนะคะ นิ่ม slow แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ Bear Bun หรือว่าซาลาเปาหมีนะคะ ของ Sunny Squishy มีสองสี มีสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละเก้าสิบบาทเหมือนกันนะ เนื้อดีมากนะคะเก้าสิบบาท อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นแบบเก้าสิบบาทอย่างต่อมานะ จะมีเป็นแบบโดนัทในกล่องนะคะ อันนี้ก็แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลย จะมีเป็นแบบโดนัทม้ายูนิคอร์นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบโดนัทกบนะคะ อันนี้เป็นโดนัทเป็ดนะคะ ราคาก็ชิ้นละเก้าสิบบาทนะคะ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เลยก็กล่องนะคะ แพ็กเกจกล่องแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นของนี่นะคะซานคิวิแลนด์เก้าสิบบาทนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นแบบป๊อปคอร์นสีชมพูนะคะ อันนี้ก็เก้าสิบบาทเหมือนกันนะ เป็นของ Sunny Squishy แพ็กเกจเฉพาะเลยนะคะ นี่นะคะเก้าสิบบาท แล้วก็จะมีเป็นแบบแมวตาแบวนะคะเก้าสิบบาทนะ ชิ้นใหญ่ Sweet Rabbit นะคะ ราคาเก้าสิบบาท แล้วก็จะมีเป็นแบบหอยสายรุ้งนะคะ อันนี้ก็เก้าสิบบาทเหมือนกันนะ แล้วก็จะเป็นแบบเค้กม้ายูนิคอร์นนะคะ ราคาชิ้นละเก้าสิบบาทนะคะ อย่างต่อมาอันนี้เป็นสตรอเบอรี่สีสายรุ้งนะคะ ราคาก็เก้าสิบบาทเหมือนกัน แล้วก็เป็นแบบเม่นสายรุ้งนะคะเก้าสิบบาท เป็นเนื้อมุกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบฮีโร่นะคะ จะมีสองแบบเป็นแบบสีฟ้านะคะ แล้วก็แบบสีแดงนะ อันนี้เวลาสั่งก็ระบุเป็นสีมาก็ได้นะคะ ราคาชิ้นละเก้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปลาไทยากิไอศครีมนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ จะเป็นสีสายรุ้งแล้วก็เนื้อมุกนะ เนื้อดีมากนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นเค้กปอนนะ มีสามรสนะคะ บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ อย่างต่อมาจะมีเป็นแบบ กบใส่หมวกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ตูนนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นพวกราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะไม่ได้รีวิวนะคะ เพราะว่าแต่ละแบบจะเหลือน้อยนะ ก็ใครสนใจเพิ่มเติมทักไปได้ทางไลน์นะคะ แล้วก็สองชั้นล่างนะคะ อันนี้จะเป็นแบบราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็จะรีวิวแบบคร่าวๆนะคะ เฉพาะบางแบบนะคะ ก็อันนี้นะคะจะมี อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ มีด้านในมีสต็อกอีกนะ จะเป็นแบบคัพเค้กหมีบาวนะคะ อันนี้ด้านบนนะคะ ตรงตัวหมีบาวจะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตเลยนะคะ ราคาก็ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นน้องหวานเย็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากนะ แมวหัวใจสายรุ้งนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะเป็นอย่างแรกเป็นไอติมสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้มีกลิ่นหอมนะน่ารักนะคะ ชิ้นใหญ่ค่ะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้มีแพ็กเกจนะคะ แล้วก็พุดดิ้งครีม อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบมะม่วงนะคะ มะม่วงอันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบขาไก่สีกาแล็กซี่ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ อันนี้แนะนำนะคะ สีสวยแล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะหนึ่งร้อยสามสิบค่ะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นเด็กผู้หญิงสีเหลืองนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะอันนี้ราคาพิเศษนะคะ เนื้อแน่นค่ะ slow นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นแบบคัพเค้กกาแล็กซี่นะคะ อันนี้สวยมากนะคะ แล้วก็นุ่ม slow มากๆเลยนะ แนะนำนะคะ น่ารักค่ะ ราคาหนึ่งร้อยบาท แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบโดนัทยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้ก็เนื้อมุกนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะมีแพ็กเกจนะคะ ก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์นะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนื้อดีมากนะคะ เนื้อเนื้อเหมือนแฮมเบอร์เกอร์แบบชุบแป้งประมาณนี้นะคะ เนื้อเอาแป้งๆนะ กลิ่นหอมแล้วก็ชิ้นใหญ่มากนะคะ แนะนำนะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบบิสกิตมาร์ชเมลโล่นะคะ อันนี้ก็เนื้อดีเหมือนกับแฮมเบอร์เกอร์เลย แต่ว่าเนื้อมันจะแน่นกว่าแฮมเบอร์เกอร์แล้วแต่จะชอบนะคะ ว่าชอบแบบไหนนะ ด้านในมาร์ชเมลโล่นะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบออกเหมือนเนื้อของมาร์ชเมลโล่จริงๆเลยนะคะ เนื้อดีมากนะคะ แนะนำทั้งสองแบบนะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ บิสกิตมาร์ชเมลโล่ค่ะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบแพนด้า เวลาสั่งอันนี้ระบุราคาด้วยนะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ นุ่มมากนะคะหนึ่งร้อยบาท แล้วก็นี่นะคะจะมีเป็นแบบวาฟเฟิลนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นแบบคุกกี้ เอ็ม แอนด์ เอ็น นะคะ เป็นแบบนี้เลย ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ พิซซ่าแบบชิ้นหนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน ก็อันนี้นะคะ เนื้อก็จะดีเหมือนกับแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็บิสกิตมาร์ชเมลโล่เมื่อกี้นะคะ แต่ว่านี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ น่ารักทุกแบบนะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นใหญ่แล้วก็เนื้อดีแนะนำพวกขนมมากๆเลยนะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบ Barking Animal ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแพนด้าสามชั้น อันนี้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันนะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ นิ่ม slow ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบยูนิคอร์นไอศครีมของ Sun Kiwi Land นะคะ มีสองสีนะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีชมพูนะ ราคาก็ชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ ชิ้นใหญ่มากนะ แล้วก็เนื้อ soft นะคะ slow หนึ่งร้อยสี่สิบบาท แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบแมวถือของขวัญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลย กลิ่นหอมนะคะ มีกลิ่นหอมมากและชิ้นใหญ่มากนะคะ เนื้อน่ารัก เนื้อนุ่ม slow นะคะ นี่นะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อันนี้เนื้อดีมากนะคะ ชอบเนื้อนะ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบลูกหมูนะคะ ลูกหมูจะมีอยู่สองสีนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็สีฟ้านะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เนื้อแน่นนะคะ หนุบ slow ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะมีเป็นแบบอมยิ้มหัวใจนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ ฟูๆนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย รูปหัวใจน่ารักนะคะ ราคาก็ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นไอติมโคนถ้วยฟูนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ชิ้นใหญ่นะ soft slow นะคะอันนี้เนื้อดีจะมีอยู่สองแบบนะคะ จะเป็นแบบสีกาแล็กซี่ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบข้าวโพดสตรอเบอรี่ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ เนื้อจะเป็นสีพาสเทลพาสเทลนะคะ เนื้อดีค่ะ เมลอนบ้านสีเขียวนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นบ้านสตรอเบอรี่นะคะแพ็กเกจก็จะเป็นแพ็กเกจในกล่องแบบนี้เลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบบ้านแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ในการ์ตูนเรื่องอะไรหรือเปล่า ราคาชิ้นละสองร้อยบาทชิ้นใหญ่มากนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็สีสวยด้วยน่ารักนะคะ ตั้งโชว์ได้สองร้อยบาทนะคะ สุดท้ายนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบไอติมโคนซันนี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะ เวลาสั่งอันนี้ระบุราคาด้วยนะคะ คือราคานี้ราคาชิ้นละห้าร้อยบาทนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบแพ็กเกจ big jumbo นะคะ ก็อันนี้เราเป็นแพ็กเกจอยู่ด้านหลังนะคะ ไซส์ก็จะเป็นประมาณหลายๆมือต่อกันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชิ้นใหญ่มากซื้ออันนี้ไปคุ้มมากนะคะห้าร้อยบาทนะ นี่นะคะ เป็นไอติมซันนี่แบบไซส์ big jumbo มากๆนะคะห้าร้อยบาทค่ะตอนนี้นะคะเป็นคลิปรีวิวอัปเดตสกุชชี่เพิ่มเติมนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ หรือว่าขอดูรูปสินค้าสามารถทักไปได้ทางไลน์นะคะ อันนี้จะเป็น ID LINE นะ จะมีห้าไลน์ให้เลือกเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ไอ จี ไว้ดูรูปสินค้าได้แบบคร่าวๆนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดเราเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ